แกงหน่อไม้กับตำบักหุ่ง
แกงหน่อไม้ใส่ผักกินง่าย
ใส่แม่ตะกร้าเบิ่งดู
แกงหน่อไม้ยานางยานาง แซ่บไม่สวย ต้องเฮ็ดอย่างมากมาย
ไม่ บ่ต้องเอียงมากมาย
นั่นน่ะ
ปึ๊บ
ต้องเฮ็ดอย่างมากต้องเฮ็ดอย่างมากมาย ไว้ทาปากกา โอ้ยหลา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 ยอย่างหลายเนี่ย กินสวย กินสวย
สวัสดีค่ะมื้อนี้ช่องครัวน้อยน้อย Channel พาทุกคนมากินอีหยังแม่แกงหน่อไม้กับตำบักหุ่ง
น้ำใหม่ตำบัก
กินข้าวสวย
พอสวยฮ้อนๆแซ่บๆนะ
ใส่มือคุยเลย
นะพี่น้อง ผักบุ้ง ผักบุ้งปลูกเอา
ผักบุ้งกรอบ
หน่อไม้ก็ปลูกเอา
ผักก็มีแต่ผักบุ้งนี่แหละ
บอกน้อยๆนี่ก็กินเป็นนะกูล่ะ
เก็บตามสวน
เป็นนะลูกก็เป็นหนูนี่ คุยก็ เดี๋ยวน้ำไม้แซ่บๆ อืม แบบ
อืม อืมแซ่บ เดี๋ยวเอาเนี่ยก่อน
แซ่บ แกงหน่อไม้สด
อืมใส่แบบพริก
ลูกโดด
ใส่กะปิ ใส่เห็ดชะนน ใส่หน่อไม้
ทางบ้านกินจังซี่
จ้ำ แซ่บกินเด้อบ่เสีย
อืม
ลูกโดดลูกลูก กะปิใส่หน่อยนึง เอาหน่อไม้ใส่
อันนี้อีหยังบ่ล่ะ
แซ่บ
น่ะ
กะปิกับบักพริกน่ะ ถ้าเราใส่กันมันบ่เผ็ดเด้พี่น้อง
เข้ากันบ่แม่
มันเข้ากันมันเป็นจั่งใด กับข้าวเหนียว
ผักผักบุ้งกรอบกรอบ
กับข้าวเหนียว
เปาบอก อืม กับ
เอากินมันก็จะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว เฮ็ดเอา งามมันก็แบบนี้มีถ้วยช่วยกันหน่อยตาย ที่อยากได้สั่งซื้ออยากได้
ขอหน่อยว้าเราไปวนตะกล้องแล้วแบบนี้ ปามานี่
ทำไม ทำไมก็ไม่ได้ซื้อ
แซ่บกันแม่
ปลูกเอาเก้ากอ
โอ้ลูกโดดหลายแล้ว
จะถึงใจ ลูกโดดใจ ใช่เห็ดปก
มากินข้าวสวยนำกันพี่น้อง
เห็ดปกข้าวเหนียว ย่ำ
บุ้งกรอบดี อืม
ถูกไหม จะเจ็ดมือ
ได้กบ
เนื้อ
โอ้ ลูกโดด
ผักหวานบ้าน มากมัน มากมัน
เอ้ย
เอ้า
นี่หนังวะ ป้าเจอลูกโดดลูกนึงกิน
อืม
ก็เห็นตื่นเต้นเลยกินข้าวนะ แม่ตื่นเต้นตั้งแต่เปิดเพลงแดนเต้นกินข้าวบ่
เออ
บ้า เพิ่งหันจอยเบิ่งดูตากล้อง
ความอยาก
กินได้น่ะ
ตากล้องยังไม่ได้กินข้าวเลย
ต้องเลย
อาจารย์ นี่มาสอน
ต้องกด
รอไหม
กินข้าวถุง
รอไหม ยิ้ม
ตักเอา
ยิ้มดูฟัน ยิ้มดูฟันดิ เยี่ย
หมักถั่วเละ หมักถั่วเละมาแม่
มันก็เละ
หมักถั่วเละ หมักถั่วเละ
เป็นยา
แล้วรออะไรอ่ะดิ อันหนูลูกเลย
อืม
ไม่กินผล
ยังธรรมชาติ
อ่ะ
แกงแกงบ้านๆแบบสูตรบ้านๆใช่เห็นมัน มันจะนุ่นเหมือนแบบ ไม่รู้ ไม่แล้วอย่างเดียว
อะไรอยู่กินยังไง
อืม
เออ
รดน้ำใจแซ่บนวล
อะไรเห็นนะ
ตากล้องหิวก็
อืม
ตากล้องเบิ้งแล้วตากล้องหิว
จอยกินมา ไม่เป็นนะ
ทำไมกินข้าวบอก
มันก็อยาก กินห้องก็แซ่บอยู่ กินเผ็ดบ่ได้
แต่ที่หาเงิน
อืม ทำไมทุบเอา แซ่บ ทุบ
ตำบักหุ่งออก
อืม
นัวๆเปรี้ยวๆ
ดอกอือ